นี่คือดอกผักกุ่มนะคะ ที่ออสโลออกดอกแล้ว มันก็คือต้นเมเปิลค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปเก็บกิน <laughs> ที่ฝั่งสวีเดนนะคะ ใครมีก็เก็บทานได้นะคะทุกคนกินสดกับส้มตำก็อร่อยจ้า แล้วก็เอาไปดองนะคะ ใครอยากได้สูตรดองพิมพ์คำว่าดองผักกุ่มมาดามบ้านนาสวีเดน ก็ได้จ้า สวยมากเลย เดี๋ยวนะคะ หามุมที่มันไม่ย้อนแสงแดด คือไซส์นี้นะคะกำลังเรียกว่ากำลังอร่อยจ้ะทุกคนจ้า ใครเก็บกินได้เก็บไปก่อนเลยนะคะ ส่วนมาดามบ้านนาสวีเดน ขอทำงานต่ออีกสามวันก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาเขาออกดอกทีนึงนะคะ เต็มต้นเลยจ้า ต้นผักกุ่มหรือต้นเมเปิลนะคะ กินได้ค่ะ กินได้ทั้งดอกและใบอ่อนนะคะ อร่อยมาก อ่า ตามความรู้สึกวันคิดว่าอร่อยเหมือนผักกระโดน <laughs> เมืองไทย ด้านหลังวันคือต้นเมเปิลนะคะ ช่วงนี้เราจะมองหาง่าย ตัววันเองจะไปเก็บในป่าแล้วก็ที่ไม่ได้อยู่ในบ้านคนค่ะ เพราะว่าเราไม่มีป่าเป็นของตัวเองเนาะ เราก็ต้องปั่นจักรยานแล้วมองหาเอาค่ะ ก็คือ <laughs> ถ้าเราเห็นสีเขียวๆแบบเขียวตองอ่อนแบบนี้ให้เรามั่นใจได้เลยนะคะ เวลาเรามองไปไกลๆนู่นเขียวๆเขียวตองอ่อนแบบนี้ มันคือต้นเมเปิลค่ะทุกคน และเราก็ไปเก็บผักกุ่มมากินได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นเมเปิลจ้า โอ้ย เดินมาจนหัวฟูนะคะ นั่นนะคะ วันจะ example ให้ดูตัวอย่างนะคะ เวลาเรามองไปบนยอดเขาค่ะ เราก็จะเห็นสีเขียวตองอ่อนแบบนั้น อันนั้นคือต้นเมเปิลหรือต้นผักกุ่มแน่นอนจ้ะ เวลาที่เรามองไปแบบนี้นะคะ เห็นเขียวๆแบบนี้ ใช่แน่นอนจ้าทุกคน เขียวแบบนี้ค่ะ เวลาเราขับรถนะคะสำหรับมือใหม่ หรือคนที่ยังไม่เคยเก็บแล้วมองเห็นสีเขียวๆแบบนี้ ใช่ดอกผักกุ่มฝรั่งแน่นอนกินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่มีคู่แฝดนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ ก็เดินมาถึงที่ทำงานแล้วค่ะ ก็เดินไปอีกสักประมาณ ห้า นาทีนะคะ วันก็ขอจบคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ ทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เก็บคลิปวิวสวยๆในช่วงปลายเดือนเมษายน ซึ่งทุกคนเห็นแล้วว่าดอกไม้มันยังไม่บานเลยค่ะ มันกำลังเริ่มจะบาน แล้วเรารอรับชมและลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าเมื่อไหร่วันมีเวลาถ่ายคลิปให้ทุกคนชมในช่วงเช้าก่อนที่วันจะเข้างานทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าวันมาเช้าทุกวัน คลิปที่ทุกคนเห็นนะคะ จะเป็นคลิปที่ วันถ่ายก่อนที่วันจะเข้างาน มีเวลาประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปออกอากาศทุกเที่ยงวันตามเวลาในประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า